คำเตือน ขอบคุณทุกคนที่สนใจเข้ารับฟังและรับชมในช่องของป้าโอ๊ตนะคะป้าโอ๊ตทำช่องนี้นะคะ ไม่ได้มีเจตนาจะว่ากล่าวใครเลยนะคะ เป็นสมมุติฐานและกรณีศึกษาเอามาให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็คิดแล้วก็เตรียมตัวในการดำรงชีวิตตัวเองหรือในการหาคู่ต่างชาตินะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความคิดเห็นต่าง และไม่ชอบใจไม่พอใจหรือฟังไม่จบฟังแล้วสรุปเองตัดสินเองหรือแม้กระทั่งตัดสินว่าโบ๊ทเป็นคนที่ไม่ดีนะคะโบ๊ทขอความกรุณาคุณไม่ต้องทิ้งคอมเมนต์ที่ไม่ดีเอาไว้นะคะให้คุณฟังแล้วออกไปเงียบๆหรือคลิกไม่ชอบเอาไว้ก็ได้นะคะถ้าคุณฝากคอมเมนต์เอาไว้นะคะถึงแม้คุณจะใช้คำสุภาพเป็นเชิงตำหนิต่อว่าเสียดสีนะคะก็จะส่ง report ให้กับทาง YouTube ให้หมดเลยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ โบ๊ทขอบคุณนะคะทุกคนเลยที่เข้ามาดูวิดีโอโบ๊ทนะแล้วก็ได้คอมเมนต์กันไว้เยอะแยะเลยนะคะทั้งคอมเมนต์ที่สอบถามคอมเมนต์ที่ให้ความคิดเห็นรวมไปถึงคอมเมนต์ ตำหนิติว่านะคะ ทั้ง สุภาพและไม่สุภาพส่วนใหญ่ก็จะสุภาพกันเข้ามานะคะขอบคุณมากๆนะคะ มีคอมเมนต์ถามโบ๊ทใน การหา สามีฝรั่งเนี่ยนะคะ ถามว่า แนะนำว่าทำยังไงอ่ะ จะได้คนดีและมีเงิน ตอบจริงๆเลยนะโบ๊ทไม่รู้โบ๊ทไม่มีวิธีนะคะไม่มีวิธีสิ่งที่โบ๊ทคอมเมนต์ตอบแนะนำไปก็คือ เราดูได้เบื้องต้นนะว่าอาชีพการงานเขาเป็นยังไง ก็จะส่งไปถึงว่าเขามีการเงินเป็นยังไงอันนี้เบื้องต้นก่อนนะ ถ้าอาชีพเขาดีเป็นอาชีพที่มีรายได้เยอะก็น่าจะมีเงินเยอะแต่ ถ้าเขามีการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายตรงนี้คือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้เองนะคะ การเรียนรู้ก็ต้องใช้เวลาร่วมกันต้องศึกษากันระยะหนึ่งอ่ะและที่ถามว่ามีเงินของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันมีเงินจำนวนมากแค่ไหนน้อยแค่ไหนที่เรียกว่ามีเงินตามที่แต่ละคนพอใจคนดี <laughs> ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนะแต่ละคนก็ต้องศึกษาเรียนรู้กันเองอะนะอย่างที่คุณคบอยู่ แล้วคุณก็เลิกเลิกกันไปอันนั้นก็เป็นกระบวนการใช่ไหมถ้าคุณไม่ศึกษาเรียนรู้ไม่ใช้เวลาร่วมกันอ่ะคุณก็จะไม่รู้คำตอบไงว่าคนที่คุณกำลังคบดีหรือไม่ดีแล้วคุณจะอยากเลิกหรืออยากต่อไงโบ๊ทไม่มีคำตอบนะคะว่าจะยังไงแต่ที่แนะนำได้เป็นเบื้องต้นดูจากหน้าที่การงานเขาดูจากการใช้ชีวิตของเขา ดูจากว่าเขาชอบทำอะไร เขาใช้จ่ายยังไง อันนี้ก็ในเรื่องของการเงิน คนที่นิสัยดีก็ดูว่าเขาอ่ะเป็นคนลักษณะแบบไหนกับครอบครัวเป็นยังไง เขาประพฤติปฏิบัติตัวกับคนอื่นเป็นยังไง คือสิ่งที่คุณมองว่าคนคนนั้นเป็นคนดีเนี่ย คุณก็พิจารณาจากสิ่งที่คุณมองอะว่าเขามีอะไรแบบไหนยังไงที่จะเป็นคนดีในแบบของคุณหรือเปล่า และในเรื่องของการเงินก็อย่างที่บอกไปนะคะ ถึงเขาจะมีหน้าที่การงานที่ดีเนี่ย ก็บอกไม่ได้ทั้งหมด เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขามีค่าใช้จ่ายอะไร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 บ้างเนี่ยนะ ทั้งหมดเลยที่พูดไปเนี่ย เป็นแค่เบื้องต้นและที่เหลือคือจะต้อง ใช้เวลาร่วมกันพูดคุยกันคนละประเทศอ่ะจะใช้เวลาร่วมกันได้ยังไงใช่ไหมไม่ได้ไง <laughs> ไม่ได้ แต่ก็ต้องมีการมาพบปะกันแล้วเราก็พิจารณาส่วนตรงนั้นแหละ การพูดคุยกันกิจกรรมต่างๆที่ได้แลกเปลี่ยนกันน่ะก็ต้องประมวลผล มีรูปให้ดู มีวิดีโอส่งมาให้ดูบ้างไหม หรือการใช้จ่ายเขามีเรื่องคุยเขาวันนี้เขาไปทำอะไรยังไง เราสามารถจะประมวลตรงนี้ได้เป็นพื้นฐานนะคะ สรุปอันนี้คือคำตอบอันนี้นะปดไม่รู้ปดไม่มีว่าจะต้องทำยังไงให้เจอคนดีและที่มีเงินแน่นอนไม่รู้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งอันนี้น่าสนใจอีเมลนะคะ ใครได้รับอีเมลมาจากผู้ชายแนะนำตัว ผมเป็นหมอ ผมมีอาชีพ วิศวกร ทนายความหรือใดๆก็ตามอาชีพที่ ดูแล้วมีหน้ามีตามีเกียรติ มีเงิน <laughs> เยอะอย่างเงี้ย คุณต้องคิดก่อนว่าคุณไปให้อีเมลกับใครใครใครไว้หรือเปล่า ถ้าคุณไม่เคยให้อีเมลใครเลยอ่ะ คนที่เขาส่งมาเขาเป็นใครก็ไม่รู้ไง เขาจะเป็นโจร เป็นสแกมเมอร์ คุณลบทิ้งไปเลยค่ะ คุณไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องอยากอ่านด้วยซ้ำนะคะ ยกเว้นคุณให้อีเมลใครไป คุณก็ค่อยพิจารณาว่าจะติดต่อกับเขาไหมนะ อันนี้ในเรื่องของอีเมลนะ อยู่ดีๆมีผู้ไม่รู้จักไม่รู้อะไรกันเลยมาก่อน ไม่ได้ติดต่อกันมาก่อนแล้วได้รับอีเมลอ่ะ อันเนี้ยคิดไว้ว่าไม่ใช่แล้วนะ จะได้ปลอดภัยนะคะ เงินนะคะ เงินอย่าส่งเงินให้ใครเด็ดขาด <laughs> อย่าส่งเงินให้ใครเด็ดขาด ไม่ว่าคุณจะมีหรือคุณไม่มีแล้วคุณไปหยิบยืมมา อย่าส่งเงินให้ใครเด็ดขาดนะคะจำไว้ เราอย่าส่งเงินให้ใครเด็ดขาด เขาจะมา ในรูปแบบน่าสงสารน่าสงสาร หรือจะมาขู่เราด้วยซ้ำ ก็ไม่ต้องปล่อยเขาค่ะ ถ้าเขาขู่ก็ให้ขู่นะคะ เราอย่าส่งเงินให้ใครเด็ดขาดจ้า ภาษาอังกฤษนะคะถ้าไม่ได้ถ้าได้แต่ยังไม่ดีพอก็ไปเรียน กับโบก็ได้โบอะอยากได้ตังค่าสอนเหมือนกันโบสอนภาษาอังกฤษไม่ได้สอนหาสามีนะคะไม่ได้สอนจับผู้ชายนะคะคุณจะให้โบสอนภาษาอังกฤษโบสอนแล้วแนะนำบ้างปรึกษากันบ้างเรื่องคุยกับผู้ชายแล้วแบบนี้แบบนั้นแล้วจะตอบเขายังไงอันนี้ได้นะคะอันนี้ไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะแต่คิดค่าสอนภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ได้บังคับให้ใครมาเรียนนะคะมีคอมเมนต์บอกว่า ไหนบอกสอนฟรีไง ทำไมต้องเสียเงิน <laughs> ผมไม่ได้บอกว่าสอนฟรีนะคะสอนฟรีคือคุณก็เรียนใน YouTube เนี่ยเรียนฟรี แต่ถ้าคุณอยากจะเรียน แบบได้โต้ตอบกัน อย่างเงี้ยเสียเงินนะคะ เวลาเราไปเขียนโปรไฟล์นะคะอายุน้อยๆมีเงื่อนไขที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอสำหรับคนอายุเยอะๆยกตัวอย่างเช่น อายุ55 56 57ประมาณนี้นะคะอยากมีคู่อยากมีเพื่อนมาดูแลกันบั้นปลายชีวิตอย่างนี้ละกันพูดให้ฟังดูสวยๆหน่อยนะคะคุณถามตัวเองก่อนว่าคุณอยากย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศกับผู้ชายไหมล่ะหรือคุณอยากให้ผู้ชายย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย ถ้าคุณอยากให้ผู้ชายย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย คุณก็ต้องเลือกผู้ชายที่เขามีอายุที่ยังเดินทางไหว <laughs> ไม่งั้นเขาจะเดินทางมาหาคุณได้ยังไงส่วนคุณที่อยากที่จะไปอยู่ต่างประเทศนะคะคุณก็ต้องพิจารณาดีๆคุยกันดีๆอันนั้นรายละเอียดเรื่องคุยนี่จะพูดบอกกัน มันบอกกันได้ไม่หมดหรอกเพราะเวลาคุณคุยอ่ะคุณต้องคุยด้วยตัวเองแล้วก็ตกลงอะไรเยอะแยะนะคุณต้องมั่นใจว่าคุณไปแล้วเนี่ยคุณจะอยู่ได้อย่างสบายมีความสุข เพราะว่าอายุเยอะแล้วน่ะ ไปอยู่ต่างประเทศคุณก็ต้องไปหางานทำต่างประเทศคุณก็ต้องไปฝึกภาษาอีกแล้วงานที่หาทำต่างประเทศจะได้งานแบบไหนแรกๆไปอ่ะก็ต้องใช้แรงงานเหนื่อยอีกนะคะอย่างโอ๊ตเงี้ยโอ๊ตก็ใช้งานแรงงานขนาดมีความรู้เรียนมาที่นี่ที่อเมริกาก็เรียนก็ยังไม่ได้หางานเลยบนเลือกงานไง เนี่ยนะคะ ก็พิจารณาดีๆนะคะการพูดคุยในเว็บเดทนะคะถ้าคุณเลือกแล้วเนี่ยก็นัดกันออกมาคุยจากเว็บ จะได้ประหยัดตังค์ถ้าใครเสียเงินนะแล้วก็จะได้ เป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งหรือเป็นข้อยืนยันบนไม่รู้จะใช้คำพูดว่าอะไรว่าแต่ละคนจะไม่หาใครอีกในขณะที่กำลังศึกษาเรียนรู้กับเราเนี่ยคือในกรณีที่ตกลงว่าจะคบหากันจริงๆจังๆนะ อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่แสดงให้เห็นไงความ เหมือนแบบความจริงใจอย่างเงี้ยว่าฉันจะไม่ได้หาใครไม่ได้คุยกับใครอีกฉันคุยกับเธอคนเดียวนี่แหละก็ทั้งฝ่ายทั้งสองฝ่ายนะ เวลาลงข้อมูลในเว็บเดทนะอายุเท่านี้แล้วนะจ๊ะ <laughs> อยากได้อะไร อยากรู้อะไร ก็บอกไปถามไปนะคะ คนที่เขาเข้ามาดูเราอย่างยกตัวอย่างเช่น มีความคิดว่า อยากได้บ้าน อยากมีกิจการ แต่ไม่มีตังค์หรอกอยากได้คนที่จะมา คบกันแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ย ช่วยเหลือ ช่วยเป็นนายทุนก็เขียนไปแต่เราไม่ได้ขอเงินเขาไงเราแค่เขียนไปเพื่อให้เขารู้คนที่เขาเข้ามาดูมาเห็นข้อมูลตรงเนี้ย จะได้พิจารณาไงว่า เขาโอเคไหมถ้าเขาโอเคเขาก็คุยต่อกับคุณเองแหละถ้าเขาไม่โอเคเขาก็หนีไป จะได้ไม่ต้องมีปัญหาที่หลังไงว่าคุยกันไปแล้วไปมาพูดที่หลังเอ้า ฉันไม่รู้นี่ว่าเธอจะอยากได้เงินฉันเธออยากจะให้ฉันซื้อบ้านให้เธอ ที่แนะนำนี่คือ บอกไปเพื่อ ตัดปัญหาไงว่า เราไม่ได้คุยกันก่อนแล้วผู้ชายก็มารู้ที่หลังแล้วก็จะมีปัญหากันนะคะแต่ถ้าเราบอกให้เขารู้ก่อนเขารู้แล้วไงเงื่อนไขเราเป็นอย่างนี้เราไม่ได้ขอเงินเขาเราไม่ได้ขอเงินเขาเดี๋ยวนี้เราแค่บอกเขาว่า ฉันอยากได้ในวันข้างหน้าถ้าเราได้อยู่ด้วยกันเนี่ยอยากให้เธอซื้อบ้านให้ฉันแล้วเราก็อยู่ด้วยกันฉันมีอาชีพนะ หรือฉันไม่มีอาชีพก็ว่ากันไปอ่ะบอกให้หมดนะคะบอกให้หมด เท่านี้ก่อนวันนี้คราวหน้าถ้ามีคำถามอะไรดีๆมาอีกหรือมีคอมเมนต์อะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าป้าโอ๊ตมี ความคิดยังไง แล้วก็คิดว่าน่าจะทำแบบไหน จะมาบอกอีกทีนึงนะคะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ